ว้าว วันนี้เป็นวันแข่งกีฬา ดูสิ ภรรยาสุดที่รักเตรียมตัวยังไง นี่คนทาสีนะครับ อันนี้เป็นคนทาสีตัวส่วนตัวของของผมเอง เมื่อเช้าชั่งน้ำหนักแล้วก็สภาพ เจ็ดสิบจุดสาม ไหนขอดูหน้าสวยๆหน่อยสิ มือทาสี
ยังยังไม่สวย
มือทาสีคนนี้ผมบอกเลยว่า ถ้าให้ทาได้ ถ้าให้ได้ทาให้ใครแล้ว ต้องมีเข้าอ่ะ บอกเลย แต่บอกเลยว่าสามารถทาให้นักกีฬาได้คนเดียวในโลกนี้เท่านั้นนะครับ ใครครับ
พี่กาย
ทาให้ผมคนเดียวนะครับ นี่ครับ สภาพ เจ็ดสิบจุดสาม เมื่อเช้านี้ นอนหลับไปประมาณ สี่ ชั่วโมงจากการจับกับ Apple Watch ครับ โอ้โห สภาพตาโบมาก โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกัน เตรียมตัวเดินทางกันครับ เตรียมตัวเรากำลังจะออกเดินทางไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ที่โรบินสันสุพรรณบุรีวันนี้ เวลานี้ตอนนี้หกโมงหกนาทีแล้ว เมื่อกี้ผมเช็คแล้วใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบแปดถึงหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาที น่าจะทันอยู่เนาะ
อืม
ยังมีเวลาพักอยู่นู่นนะ โอ้โห สภาพ วันนี้มีกำลังใจ นี่ครับ โค้ช support ผมเองนะ ผู้ support คนเดียวในโลกนี้ สวยที่สุดด้วยนะ support ทั้งรายอาหาร ยิม โอ้โห แล้วก็อื่นๆอีกนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ที่โรบินสันเลยแล้วกัน โอ้โห สภาพยังกับกระดูกเดินได้
ทำไมมืดจัง
เดี๋ยวเจอกันครับ บ๊ายบาย go
นะหนูว่ากดโทรศัพท์
สวัสดีครับ วันนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ศูนย์การค้าสุพรรณ เอ่อ โรบินสันสุพรรณบุรี นี่ วันนี้เราจะมาลุยกันสองคนกับภรรยาผม สภาพ โอ้โห พร้อมนอน
ไม่ได้พร้อมโหลดนะ
พร้อมนอน
พร้อมนอน
เดี๋ยวเรา กำลังไปดูก่อนว่า สถานที่ลงทะเบียน ตรงไหน โอ้โห เมื่อกี้เห็นแต่ละคนแล้ว ทรงใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ เท่ทั้งนั้นเลย นี่ เดี๋ยวไปเจอกัน เดี๋ยวไปหาที่ลงทะเบียนก่อนนะครับ หลังจากที่เราไปลงทะเบียนมาเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ป้ายนี้ อันนี้เป็นสำหรับ ผู้ติดตาม ไปให้แมว ให้ภรรยาผม โอ้ยกลับหัว นี่เป็นป้ายสำหรับผู้ติดตามนะครับ มันนั่งทำอะไรอยู่ดูดิผู้ติดตามเนี่ย อันนี้สำหรับผู้ติดตามครับ ฝากดูแลด้วยนะ
ได้
นักกีฬาโหลด ผู้จัดผู้จัดการก็โหลดเหมือนกัน อร่อยมาก อืม โคตรฟิน อืม ฟินมาก
Oh my god.
ไหน เบอร์หน่อยครับ เบอร์ไหนเบอร์ นี่ เออกลับหัวดีกว่า เลขที่ออกครับ ห้าห้า รอเชียร์ลุย ขอโหลดก่อนนะตอนเนี้ย
พอครับนักกีฬากลับหลังหันกล้ามเนื้อแขนหลังเราเลยด้านหลัง back double bicep up พอครับท่าต่อไปเป็นความกว้างของแผ่นหลัง back lat spread flex พอครับ
มา นี่ครับ โอ้ดูข้าวผัดอเมริกันนี่นี่นี่ อันนี้ของภรรยา โอ้ หลังแข่งจบก็จะแบบนี้แหละมีความสุขกับการกินนะขออนุญาตวันหนึ่งนะคะโค้ช หิวข้าวไม่ได้กินข้าวมาเจ็ดวันแล้ว ดูสิ มีซอสด้วย ข้าวผัดอเมริกันที่ไม่มีขายในอเมริกันเอ้ยไม่ใช่ ข้าวผัดอเมริกาเอ้ยข้าวผัดอเมริกันไม่มีขายในอเมริกา เป็นไง หอม โอ้โอ้โอ้ โรยไปเลย โรยไปเลยครับ โรยไปเลย อืม enjoy enjoy eating เป็นไงบ้าง ดีไหม โอ้ย ใหญ่เกิน อืม อืม อร่อยว่ะ อืม
ไปกินข้าวแรงมาก
อืม อืม เอาไปก่อน หนูไม่ห่วง ดีไหม เอานี่ ดี มีหัวหอมด้วย ขอหอมหน่อยขอหอมหน่อย ขอหอมขอหอมอุ้ยหอมด้วยอ่ะเขากินข้าวกันอยู่แล้วเนี่ยเอ้ย ข้าวคลุกกะปิครับ อื โคตรฟิน โอ้ไข่ดาว ไข่ดาวแบบคลีนๆ ของ อันนี้ ของจากอะไรนะ เราซื้อที่ไหนนะ
ฮะ
เราซื้อที่ไหนนะเมื่อกี้นะ อาหารจากท็อปนะก็พอได้อยู่นะ นี่ราคาไม่กี่บาทด้วยไม่แพง ลองไส้กรอกลองไส้กรอก อืม ไส้กรอกหนังกรอบไส้กรอกไก่หนังกรอบ
กินข้าวท่ามกลางบรรยากาศ
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆอืม นะ นะครับ นะครับนะครับ เป็นไง บรรยากาศรอบๆ สวัสดีครับ มาจบคลิป บนรถอีกแล้วลืมเมื่อกี้นี้ออกมาเมื่อกี้ วันนี้ เหนื่อยมากกับการแข่งขัน แต่ก็ ผ่านไปแล้ว ทีนี้ก็รู้แล้ว สรุปผลการแข่งขันก็คือ ไม่เข้านะครับ เพราะว่าดูจากการพิจารณาของกรรมการแล้ว ผมน่าจะ มันโทรมอ่ะ
ต้องเติมหน่อย
มันโทรมเกินไปอ่ะมันมันไม่สดมัน มันโทรมอ่ะมันเหมือนคนสุขภาพไม่ดีมันแห้งเกินไป หรือว่าเป็นเพราะงานไทยแบบนี้ก็ไม่รู้นะ เหมือนเคยได้ยินใครพูดนะแต่ก็โอเคสนุกครับ แต่ที่สำคัญเลยผมอื้อหือพาภรรยานี่มาเปิดประสบการณ์ใหม่นี่มีความสุขที่สุดแล้วตอนเนี้ย มีผมมีคนทาสีแล้วไม่กลัวแล้วทีเนี้ยเมียบอกว่า พี่ไก่เดี๋ยวรอบหน้านะ ไปแก้มาแล้วเดี๋ยวเรามาจัดกันใหม่เอาให้แบบ
ปั้นหุ่นใหม่
เอาให้ฟูไปแก้ให้ดีเลยโอเคได้เมียสั่งแล้วก็ทำสิขัดใจเมียได้เหรอ นะ นะ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการอยู่แล้วสบายอยู่แล้ว โอเคก็วันนี้มาสนุกสนุกกันโหมีแต่ตัวแบบ เก่งๆทั้งนั้นเลยนะงานนี้ งานนี้ก็เป็นงานครั้งแรก ที่ออกมานอกกรอบของผมเองนะตอนแรกไม่คิดหรอกไม่คิดเลยว่าจะออกมานอกจากทำให้หน่วยก็พอแล้วแต่ทีนี้มา เออลองดูก็ได้ แต่สุดท้ายมันก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆจริงๆนะ ได้เจอ คนใหม่ๆ ได้คุยกับนักกีฬาที่เขาแบบว่า มีความสามารถมีหุ่นที่ดีจริงๆอ่ะ และได้รู้ว่างานแต่ละงานเนี่ยเขาต้องการ condition ของร่างกายแบบประมาณไหนเนาะ วันนี้โหลดยังไงไม่เข้าเลย กินเท่าไหร่ไม่เข้าเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่จริงๆก็รู้แหละ เนาะ อ่าเอาไว้เดี๋ยวโอกาสหน้า งานหน้า เมียบอกว่าหนูเตรียมทุกอย่างแล้ว option หนูคิดไว้หมดแล้วว่าต้องมีอะไรยังไงบ้าง โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ งานหน้าว่างานต่อไปงานทบนะ งานทบไม่รู้ว่าคงไม่ไม่ได้ fix มากอะ่ะ เพราะว่าตอนนี้มันก็กดจนแบบแห้งยับแล้วอะ เดี๋ยวจะค่อยๆเพิ่ม carb ทำ น้ำหนักขึ้นไปทีละนิดทีละนิดแล้วกัน ภายในสามวันนี้น่าจะ สองโลน่าจะทำน่าจะทำได้ผ่านตาชั่งเจ็ดสิบสอง โอเค เดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รักด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกัน จุ๊บจุ๊บ